สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเช็คอินกันที่กรุงเฮลซิงกินะครับนะมีที่เช็คอินอะไรบ้างนะครับนะสำหรับกรุงเฮลซิงกิเมืองหลวงของประเทศฟินแลนด์นะครับ สำหรับจุดเช็คอินแรกนะก็คือบริเวณมหาวิหารแห่งกรุงเฮลซิงกินะฮะหรือว่า Helsinki Cathedral นะครับสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะฮะอยู่ตรงกลางจัตุรัสเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการในสไตล์นีโอคลาสสิกเลยนะครับเหมาะสมกับประเทศที่มีความสวยงามจริงๆนะสำหรับมหาวิหารแห่งนี้นะฮะนะด้านหน้าเนี่ยจะมีลานกว้างๆนะครับในงานเฉลิมฉลองต่างๆนะครับงานคริสต์มาสงานปีใหม่งานวันชาติก็จะจัดในบริเวณด้านหน้าของโบสถ์เฮลซิงกิ Cathedral นะฮะด้านในมีความยิ่งใหญ่อลังการมากมีโดมสูงมหึมาเลยนะครับมีที่นั่งเพื่อจะเข้าไปทำบุญไปฟังเทศน์หรือต่างๆนะครับรวมทั้งจุดถ่ายรูปต่างๆด้านในด้านนอกนะครับฝากไว้นิดนึงครับเวลาเข้าด้านในเราจะต้องใช้ความสงบและความเงียบเท่านั้นนะฮะเวลาที่เข้าโบสถ์นะครับ อันดับที่สองนะก็คือ Senate Square นะฮะในบริเวณ Senate Square เนี่ยจะเป็นที่ตั้งของตัวอาคารรัฐสภานะครับนะหรือว่าพิพิธภัณฑ์นะรวมทั้งตึกเก่าสวยๆนะฮะก็จะอยู่ในบริเวณ Senate Square นะครับนะอันดับที่สามนะก็คืออนุสาวรีย์ Sibelius Monument นะครับ Sibelius คือใครนะ Sibelius ก็คือคีตกวีคนที่สำคัญที่สุดของประเทศฟินแลนด์นะครับเขาเป็นคนที่แต่งเพลงคลาสสิกที่ชื่อว่าฟินแลนเดียนะฮะเป็นเพลงปลุกใจทำให้ชาวฟินแลนด์เนี่ยอยากจะปลดแอกจากประเทศรัสเซียนะเนื่องจากฟินแลนด์เนี่ยถูกปกครองโดยสวีเดนถูกปกครองโดยรัสเซียนะครับจนกระทั่งถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะฮะประเทศฟินแลนด์ถึงได้เป็นเอกราชนะครับเขาเรียกว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างด้วยท่อเหล็กนะครับทำให้เหมือนกับออร์แกนประมาณหกร้อยกว่าท่อนะฮะมารวมกันนะครับอันดับที่สี่นะครับนะก็คือโบสถ์หิน Rock Church นะครับถ้าเรียกเป็นภาษาฟินแลนด์เขาจะเรียกว่า Temppeliaukio นะครับนะเรียกยากนิดนึงนะเป็นโบสถ์หินที่ระเบิดภูเขาทั้งลูกนะครับและเจาะเข้าไปเอาหินมาเรียงใหม่เหมือนกับเลโก้นะครับหลังคาก็จะเป็นขดลวดนะครับนะ เหมือนกับจานบินเลยนะเรียกได้ว่ามองจากภายนอกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าบริเวณนี้ก็คือโบสถ์นะครับเพราะว่าจริงๆนะฮะในประเทศฟินแลนด์และกลุ่มสแกนดิเนเวียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ผู้คนจะนับถือศาสนาคริสต์นะครับนะนิกายลูเทอแรนนะครับหรือที่เรียกรวมๆว่าโปรเตสแตนต์นะครับจะอาศัยความเรียบง่ายนะครับนะฮะไม่คลาสสิกเท่ากับในอิตาลีนะฮะแต่ว่ามันจะมีความสวยงามนะครับมีความ modern นะครับมีความหลากหลายทางสถาปัตยกรรมนะฮะ Rock Church นะครับนะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่พลาดไม่ได้เมื่อไปเที่ยวกรุงเฮลซิงกินะครับนะจุดต่อไปนะที่สำคัญนะก็คือบริเวณที่ตั้งของสวนสนุกนะครับนะที่ชื่อว่าลินนันเมกินะครับลินนาเมกิเนี่ยเป็นสวนสนุกที่ เหมาะกับทุกวัยเลยนะฮะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับนะถ้าเกิดว่ามีเวลาสักครึ่งวันค่อนวันนะครับไปกับครอบครัวนะฮะผมแนะนำเลยนะครับว่าจะต้องไปเที่ยวที่สวนสนุกนะครับลินนันมากินะครับนะจุดต่อไปนะฮะก็คือ Old Market Hall นะครับนะหรือว่า ตลาดเก่านะครับประจำกรุงเฮลซิงกินะที่เรียกได้ว่าเข้าไปแล้วทุกท่านจะต้องท้องอิ่มแน่นอนนะครับมีทั้งแบบอาหารท้องถิ่นนะพวกผลิตภัณฑ์จากปลานะจากกวางเรนเดียร์นะครับนะรวมทั้งอาหารจากเอเชียนะฮะเรียกได้ว่าตัวอาคารก็คลาสสิกอยู่แล้วนะครับเข้าไปด้านในสะอาดมากๆนะครับมีโต๊ะที่นั่งเก้าอี้ที่นั่งนะฮะเราสามารถเข้าไปแล้วก็ซื้อแล้วก็นั่งทานที่นั่นได้เลยนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ Senate Square เรียกได้ว่าเดินเชื่อมไปมาหากันได้ง่ายมากๆนะครับนะสำหรับที่ Old Market Hall นะครับ จุดต่อไปที่สำคัญนะฮะก็คือบริเวณ Helsinki Market Square นะครับบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นตลาดนัดตอนเช้านะฮะโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนจนถึงช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยนะฮะก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่เดินทางมาทางเรือนะครับมาทางเรือนะฮะเขาจะมาจอดเรือนะครับแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นพวกเบอร์รี่ต่างๆนะครับนะบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่นะครับหรือว่าเชอร์รี่แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากปลารวมทั้งพวกผลิตภัณฑ์พวกเนื้อแห้งเนื้อกวางแห้งอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะแล้วก็จะมีพวกร้านกาแฟขนมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอยู่ในบริเวณ Market Square ของกรุงเฮลซิงกินะครับนะเรียกได้ว่าจุดเช็คอินที่สำคัญสำคัญนะครับกรุงเฮลซิงกิเมื่อไปแล้วห้ามพลาดนะครับนะฉะนั้นทุกท่านนะฮะอยากไปกรุงเฮลซิงกินะครับนะจดไว้เลยนะครับว่ามีที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะฮะใน list ที่ผมขึ้นไว้ให้ในวันนี้นะครับขอบคุณครับ